รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย สินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลกเราวันนี้เราสัญจร มาที่อาคารศุภาลัยสำนักงานใหญ่ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านประทีปตั้งมติธรรม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับศุภาลัยจำกัดมหาชน ถือเป็นบริษัทมหาชนทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เก่าแก่และยาวนานที่สุดบริษัทหนึ่งของประเทศไทย ไปพบกับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณประทีปตั้งมติธรรมกันเลยครับสวัสดีครับพี่ทีปครับ
สวัสดีครับคุณตังครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ทีปนะครับด้วยความเคารพรักกันมานานนะพี่ทีปนะ
ครับ
ผมก็ติดตามมาตลอดละแต่อยากให้คุณผู้ชมรับรู้กันไปพร้อมๆกันว่าศุภาลัยจำกัดมหาชนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามีผลการดำเนินงานที่โตโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จะเห็นได้จากดิวิเดนที่ผมแชร์แย่พี่ทีปนะก็ถือว่ารับกันเรียกว่ามีความสุขไปทั่วหน้าเลยนะตรงนี้มัน มีทักษะยังไงมีคีนยังไงที่ทำให้
คือศุภาลัยในช่วง
เกิดเป็นภาพรวมแบบนี้
10 กว่าปีเนี่ย คือ เรามีเป้าหมายเรามีนโยบายที่จะทำให้บริษัทเติบโต
Sustain ด้วยนะ
อย่างยั่งยืนได้ sustainable growth การที่จะทำให้เติบโตอย่างยั่งยืนมันต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะ คือสมัยก่อนเนี่ยเราทำเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนะครับเราก็ขยายไปต่างจังหวัด นะเดี๋ยวนี้เรามี 25 จังหวัด
โอ้
ทั่วประเทศอีกสัก 2-3 ปีอาจจะเป็น 30 จังหวัด
ผมยังบังเอิญนั่งเครื่องบินไปเจอพี่ตอนไปเชียงใหม่นะ
ใช่
โอเคเจอต่อ
แล้ว ก็เราก็ขยายไปต่างประเทศด้วย
เออนั่นสิ
คือการขยาย
ไปที่ออสเตรเลียใช่ไหม
ไปต่างจังหวัดและต่างประเทศก็เป็นการเรียกว่าเติบโตแบบ
อ่า เออ
Single Track เป็น Dual Track
เออ
ไปต่างประเทศก็เป็น Triple Track
โอ้
นะฮะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มศักยภาพการเติบโต แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงไปพร้อมๆกันทำไมพูดอย่างนี้เพราะว่า
อืมอืม เออ
บางทีเนี่ย ช่วงก่อนเราย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะ10 กว่าปีที่แล้วกรุงเทพปริมณฑลน้ำท่วมหนัก
อืม
แต่ต่างจังหวัดน้ำไม่ท่วมเลย
เออ
นะฮะบาง ปีกรุงเทพเนี่ยมีชุมนุมทางการเมือง
อืม
นะฮะวุ่นวายนะต่างจังหวัดก็ไม่เป็น
เออ
ไม่มีปัญหาแล้วเราไปต่างประเทศ เนี่ย
อืม
ก็ยิ่งมีเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่ง
อืม
บางปีเนี่ยเศรษฐกิจไทยมีปัญหา
อืม
อย่างช่วงวิกฤตเราวิกฤตอะไรเงี้ย ออสเตรเลียเขาไม่มีปัญหาเขาก็เจริญเติบโตดี
เออ
ประเทศเขาใหญ่กว่าเราเขามีทรัพยากร
ครับ อืมธรรมอืมอืมครับ
มากกว่า คนมีกำลังซื้อมากกว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการ
ครับ
เพิ่มศักยภาพการเติบโตแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงไปด้วยนี่คือวิธี
นี่คือที่มาของ sustainable growth ความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน
ย่อๆครับ นี่คือ ด้านหนึ่งซีกใหญ่ด้านหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
มันต้องผสมผสานเออ แล้วก็พูดง่ายเป็นการ
นอกเหนือจากนี้
เชิญต่อครับ
มันต้องประกอบกับ
เออ
คือเราต้องทำสินค้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ศุภาลัยเนี่ยชื่อแปลว่าบ้านที่ดี
อ๋อ
เราต้องทำให้สมชื่อ
เออเออนี่คือความหมายนะบ้านที่ดีเออ
สุภาแปลว่าดี
เออเออ
อะไรแปลว่าที่อยู่อาศัย
เออ
ศุภาลัยเนี่ยเราเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเรื่องที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะ
อืม
แล้วเรามุ่งมั่นแล้วเราตั้งใจมาก
จำได้ว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี 2532นะ
ถูกต้อง
โอ้โห 30 กว่าปีแล้วนะ
ถูกต้อง ครับ
อืม
เราก็คือต้องทำ
อืม
บ้านให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะในทุกๆด้านนะตั้งแต่ประโยชน์ใช้สอย
อืมอืม ครับ ครับ
การกันแดดกันฝนนะครับคนอยู่แล้วอยู่สบายแล้ว บางมิติที่คนเขาไม่ได้คิดถึงเราออกแบบบ้านให้ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
เออมันทำยังไงฮะส่งเสริมเออเออ
คือพ่อแม่ลูกเช่นมีที่ที่เจอกัน
เออ
มีลานกิจกรรมที่จะทำอะไรร่วมกัน
มีสโมสรที่เรียกว่า Impact
ครับ ครับด้วยอันนั้นคือความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านกับอะไรต่างๆที่จะไปเจอกันแต่ในบ้านเนี่ยจะต้องมีที่ที่
สร้างผลกระทบที่ดี อืมอืม
เนี่ยพ่อแม่ลูกทำกิจกรรมร่วมกันได้
อืม
นะครับ
เกิดปฏิสัมพันธ์คนในหมู่บ้าน
ใช่ใช่ครับ
เพื่อคนเราเนี่ยมันตามที่
แล้วก็นอกจากนี้
concept ที่คนรู้จักแล้วมันมีความสมานกลมเกลียวอ่ะเชิญต่อ
นอกจาก ครับ นอกจากนี้ ครับใช่ นอกจากนี้เนี่ยเราต้องบ้านเนี่ยต้อง อำนวยความสะดวกให้กับคนทุกเพศทุกวัย
อืม อืมอืมอืม
ก็อย่างคนสูงอายุ
โอ้
ซึ่งเดี๋ยวนี้มีมากขึ้น
เดี๋ยวนี้มันอืม
แล้วก็เด็กด้วยนะฮะพวกเนี้ย มันมีระดับมีอะไรเงี้ยไม่ได้มักจะสะดุดหกล้ม
เออ
อาจจะสะดุดหกล้มในห้องน้ำ
ก็ต้องคำนึงถึงคนสูงอายุด้วยเพราะเราเป็น aging society ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้
นะ ใช่
senior wellness ตอนนี้เกิดขึ้นเยอะซึ่งศุภาลัยจะผสมผสานคอนเซปต์เหล่านี้เข้าไปในบ้านด้วย
ใช่ใช่ ใช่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 ผมพูดยกตัวอย่างนิดหนึ่ง
เพื่อไม่ต้องให้ผู้ใหญ่แยกอยู่ว่างั้น
ในบ้านเนี่ยนะ
เออ
จำนวนบ้านตั้งเยอะที่สร้างใหม่ๆเนี่ย
เออ
จากห้องอาหารไปเข้าครัวยังลดระดับอยู่ซึ่งตรงนี้อันตรายมาก
อ่า
นะของเราศุภาลัยเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมา
อ่าใช่ อาจจะล้มได้ผู้ใหญ่อืม
เราทำเรียบหมดแล้วห้องอาหารกับห้องครัวจะเรียบ
เออ เออเออ
แต่เราจะแยกคือห้องอาหารเนี่ย อาจจะเป็นพื้นลื่นหน่อยไม่มีปัญหาแต่ห้องครัวที่มีน้ำมีอะไรกระเด็นนะอาจจะมีน้ำกระเด็น
ต้องเป็น non slip กันลื่นหมด
ต้องเป็น พื้นที่ด้านหรือไม่ลื่น
เออ
อย่างนี้เป็นต้นแต่จะไม่มีการลดระดับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยบ้านเนี่ยคนไม่ได้ทำความสะอาดด้วยวิธีเดิมคือเอาถังน้ำราด
อ๋อ ส่วนมากก็
แล้วก็ใช้ม็อบถูเอานะเพราะระดับ
เออ เออใช่
เรียบ
ไม่จำเป็นต้องทำไม่ต้องปรับระดับให้มันต่างกัน
ดีกว่า อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องและดีกว่า
เออ เออเออ
ซึ่งเราทำอย่างนี้มานานแล้ว
แต่เลือกวัสดุประเภทกระเบื้องให้มัน ไม่ให้ลื่นให้มันด้านไม่ลื่น
ด้านไม่ลื่นครับครับ
แล้วก็เป็น safety factor อันหนึ่งสิ
ในสวน ใน บ้าน ใน
อืม
ทางเท้าสวนอะไรต่างๆเราก็จะทำเป็นแรมเป็นอะไรจะไม่มี
อืม อืมอืม อืม
step
อืม
นะฮะเราก็จะเป็นอันนี้คือเพื่อ คนทุกเพศทุกวัยอย่างนี้เป็นต้นคือ
แสดงว่า เราคำนึงถึงคนทุกเพศทุกวัยจริงๆ
พยายามทำทุกๆด้านให้สมกับชื่อว่า ศุภาลัยหรือบ้านที่ดี
ที่สำคัญผมกำลังมองที่พี่ทีพกำลังคิด concept สำหรับที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ลูกหลานเนี่ยจะได้เอาปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อแม่อยู่ด้วยกันได้
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปอยู่อีกแห่งหนึ่ง
นี่คื
หรืออยู่ wellness ถ้าพูดจริงๆว่าไม่จำเป็นต้องไปแยกไปอยู่ wellness
อความสมบูรณ์ของครอบครัวใช่
หรือ senior wellness ที่เขาทำอะ
พ่อแม่เนี่ยนะ
เออ
คุณสูงวัยเนี่ย
เราได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ด้วย
ก็จะได้ช่วยดูแล แล้วเขาจะได้ช่วยดูแลหลานเขาก็รักหลานเขาจะได้ช่วยดูแล
เออเออ เออมีความสุขด้วย
ต่างๆช่วยสอนช่วยอะไรต่างๆ
อืม อืม
พ่อแม่ไปทำงาน
เออ
ปู่ย่าตายายอยู่บ้านก็ช่วยดูแล
แล้วเป็นคนที่เราไว้ใจได้ที่สุดด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นการต่อเติมอายุชีวิตของเขาด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ให้เพราะเขามีความสุขเขาอยู่ได้นานใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลยใช่ ใช่
โอ้นี่เป็น concept ที่ดีมากเรียกว่า
<laughs> ครับ
พี่ขี้กำลังมองว่าทุกอย่างเนี่ยเป็น comprehensive เรามองแบบครบวงจร
ใช่
โอ้เยี่ยมมากเลย
ครับ
ที่นวัตกรรมที่อยู่อาศัยที่ศุภาลัยพัฒนาให้ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยพี่ทีพก็ได้พูดค่อนข้างจะครอบคลุมแล้ว
ครับพูดเมื่อกี้พูดไปด้านหนึ่งส่วนหนึ่ง
มีอะไรที่อยากจะเสริมเลยนะ
นอกเหนือจากนี้ก็เช่นพวก
ที่เราจะมองไปข้างหน้าแน่นอนไม่หยุดยั้ง
Home Automation ยุคนี้เป็นยุคเทคโนโลยี
เออ เออ
ยุคดิจิตอลพวก Home Automation
ครับ ครับ
ต่างๆ
ครับ
ที่สั่งงานด้วยมือถือได้
อืม
นะครับเรื่องของอะไรต่างๆที่เสริมสร้างความปลอดภัย
เออ digital age แล้วตอนนี้อืม
ในการป้องกันโจรผู้ร้ายนะฮะมี closed circuit TV มีการเปิดไฟปิดไฟอัตโนมัติ
อืมอืม
นะฮะอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
นะครับแล้วก็การประหยัดพลังงาน
เออ
โซลาร์เซลล์ นะฮะการทำออกแบบบ้านให้มันประหยัดพลังงาน
ตอนนี้เราเริ่มทำแล้วใช่ไหมศุภาลัยมีอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องของการโซเชียลิ่
มี เร มทำมาระยะหนึ่งแล้ว
ก็จะช่วยกระเป๋าสตางค์ของผู้อยู่อาศัยด้วยนะเออลูกบ้านด้วย
ใช่ใช่ คือจริงๆเบื้องต้นมันต้องมาจาก
เออ
การออกแบบบ้านให้มีชายคากันแดดกันฝน
เออ
อันนั้นคือการประหยัดเบื้องต้นแต่ถ้าไปใช้โซลาร์เซลล์แต่หลังคากุด
เออ เออไม่ได้อีก
มันก็เปลืองอยู่ดี
ไม่ได้ เออ
นะอย่างเงี้ยคือต้องประกอบกันหลายๆด้าน
เออคือเรียกว่าคิดอะไรแบบ
ครับ
comprehensive คิดแบบครบวงจร
ครับใช่ครับ
นี่คือสิ่ง
ฮะ
ในนิยามของศุภาลัย
ครับ
บ้านอยู่ที่สายที่ดีแล้วก็ลูกหลานได้มีโอกาสที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายด้วย
ใช่ ครับ ครับ
โดยที่ไม่ต้องแยกอยู่
ครับ
แล้วก็ได้รับความอบอุ่น
ครับ ครับ
เป็นการต่ออายุคุณพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ย
ครับเราบอกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วเราก็มีการแต่งมิติต่างๆไป
เออ เออ
เช่นไป คุณ ท่านพูดถึงศุภวัฒนาลัย
เออ
ที่ศุภาลัยป่าสักนะฮะ
เออ
ก็นั่นที่แก่งคอยสระบุรีก็เป็นบ้านสำหรับผู้สูงวัย
เออ
นะครับชั้นเดียวทุกอย่างเนี่ยเป็นเรียกว่าใช้ universal design
เออ
คนเข้าออกบ้านทุกอย่างเนี่ยไม่มี step เลยเข้าห้องน้ำก็ระดับเดียวกัน
เออ เออ
แล้วน้ำไหลเกิดน้ำไหลออกมาทำไงเรามี floor drain อยู่ที่ระดับพื้นตรงแล้วตรงแนวประตู
เออเออ เออ
มันน้ำมันจะไม่ออกมาอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีราวจับมีอะไรต่างๆมีไอ้
ครับ
สัญญาณเตือน
อืม
นะฮะสามารถกดข้างเตียงในห้องน้ำที่ห้องรับแขกห้องอาหารมีฉุกเฉินปุ่มฉุกเฉินกดปุ๊บเจอคนก็จะมาช่วยแล้วก็มีสายรัดข้อมือไปหกล้มที่ไหน
อืม เออ
ที่ศูนย์ก็จะรับทราบแล้วไปช่วยได้
ก็ดีเทคได้เลยติดตามได้เออ
อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือ การพัฒนาอีกด้านหนึ่งซึ่งเราจะทำอีกปีนี้ก็จะมีโครงการใหม่ศุภวัฒนาลัยที่บางไทรข้างโรงพยาบาล
อ๋อ
บางไทร
อยุธยาเหรอ
อยุธยาใช่
อ๋อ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 
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามีพัฒนาการ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้เราจะมีบ้าน3ชั้นมากขึ้นเพราะว่า
อืม
ที่แพงขึ้น
ใช้พื้นที่ได้
นะฮะ บางคนก็อาจจะถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยก็อาจจะชั้นล่างเป็นที่
เออ โอ้อันนี้เหมาะเลย
ทำงาน
เออ
นะครับหรือชั้น2เป็นที่ทำงานแล้วก็ชั้น3ชั้น
พอดีมัน
4เป็น ที่ อยู่อาศัย
work at home เยอะ work from home เยอะ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็หรือ
อืม อืม
ที่เรายังมีที่โครงการที่พหล
อืม
โยธิน50เนี่ยเราสร้างเป็นทั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นบ้านเดียว
อืม อืม
3ชั้นนะครับแล้วก็มีบ้านแฝด3ชั้นด้วย
โอ้ มันดูแล้วโออาโอโถงขึ้นด้วยนะ
ทั้งโครงการเลย ครับประโยชน์ใช้สอยดี
แล้วราคาล่ะราคาต่างกันเยอะไหม
ราคาเขาไม่แพงมันก็
เออ อันนี้คือจุดเด่นของศุภาลัยอย่างหนึงก็
10 กว่าถึง 30 ล้าน
ราคาที่เรียกว่าคนส่วนใหญ่จับต้องได้
ครับคุ้มค่าก็คือให้แต่ละคนเนี่ยมาดูแล้ว
ใน range ที่ ในฐานะของตัวเอง เออ
เขาคุ้มค่าเขาก็จะซื้อ
เออ
นะฮะแล้วก็ต้อง มันต้องใช้สะดวก
เออ
ทำเลดีใช้สบายนะฮะแล้วก็มีความสุข เนี่ยราคาเหมาะสมเขาถึงจะซื้อราคาจริงๆคือตามหลังมาแต่ต้องประโยชน์ใช้สอยตรงที่เขาต้องการทำเลตรงที่คนต้องการ
เรียก จะบอกพูดง่ายๆภาษาคนจ่ายเงินก็มันคุ้มเงินว่างั้นเถอะใช่ไหมคุ้มเงินคุ้มค่าที่
ครับครับ ครับ
จะซื้อตัดสินใจซื้อ
ครับก็คือทำให้ดีเราพยายามทำให้ดีในทุกๆด้าน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นแล้วเดี๋ยวนี้เราก็มี
อืม
บ้านรีสอร์ทนะฮะ
อ่า
เรามีบ้านรีสอร์ทในเมืองต่างอากาศต่างๆเช่นเรามีศุภาลัย ชื่อว่าศุภาลัยทัสคานีที่แม่ริมเชียงใหม่
โอ้
นะฮะซึ่งบรรยากาศแบบรีสอร์ทนะฮะข้างหลังมีขุนเขามี วัดอะไรต่างๆเป็น background สวยงามมากทุกแต่ละคนไปดูก็ชอบมาก
สิ่งแวดล้อมแบบงดงามมากอืม
นะเรามีบ้านต่างอากาศริมทะเลที่ภูเก็ต
อืม
เราเรียกว่าศุภาลัยซีนิกเบย์
อืมอืมอืม
นะ ฮะก็ ซีนิกเบย์นะมันเป็นจริงเป็นวิวที่สวยที่สุดลูกค้าบอกนะเป็นวิวที่สวยที่สุดของภูเก็ตมองไปจะมีเกาะแก่งต่างๆนะฮะ
อืม อืม ครับ
อันนี้อยู่ทางฝั่งตะวันออกของภูเก็ตทางฝั่งตะวันตกจะไม่มีมองไปเห็นแต่น้ำกับฟ้านะแล้วเห็นดวงอาทิตย์ตกนะแต่ตะวันออกจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น
อืม อืม เห็นอ่าวด้วย
เห็นอ่าวคลื่นลมสงบแล้วก็มีเกาะแก่งต่างๆที่เสริมภูมิทัศน์
อืม อืม อืม
ล่าสุดปลายปีที่แล้วเรามีโครงการเรียกศุภาลัยบลูเวลหัวหิน
อ่าเห็นเห็นอืมอืม
เป็นคอนโดต่างอากาศที่หัวหิน
เนี่ย
นะ มีปลาวาฬอยู่
คำว่า blue whale นี่สูงว่ามันต้องสื่ออะไรสักอย่างนะเออ
บนหลังคา เพราะว่าใน ปลาวาฬคือปลาที่
เออ
วาฬเนี่ยบางคนเรียกวาฬเฉยๆ
เออ
บางคนจะเรียกว่าปลาเพราะรูปร่างมันมีหางว่ายน้ำได้เรียกมันก็ไม่ผิดผมว่ามันถูกทั้งสองอย่าง
เออ ปลาที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ เออ เออเออ
จะเรียกวาฬเฉยๆปลาวาฬก็ได้
เออ
เรา เอาเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ในท้องทะเล
อ
นะมันมีความหมายแล้วก็
ื ม
blue
เออ
ผมชอบสี blue blue เนี่ยมัน
ก็ ocean ไง เออก็สี ocean อยู่แล้ว
imaginative ใช่ใช่
เออใช่ไหมเออ
สีของธรรมชาติแล้วก็
เออ อันนี้
มัน
อันนี้ศุภาลัยบลูเวลอยู่ช่วงไหนครับท่านพี่ทิพย์ครับ
เป็นสัตว์ที่น่าทึ่ง อยู่หัวหินอยู่ใจกลางเกาะ
อ๋อใจกลางเกาะเลยเหรอ
นะฮะแล้วก็มองเห็นทะเลทุกยูนิตก็จะมองเห็นทะเลเป็นอาคารสูง28ชั้น
เออเออ เออ เหมือนพูดถึงเรามีไฮเทคเรื่องทางด้าน construction มา จับมือกับต่างชาติบ้างไหมฮะในเรื่องของการ
ก็มีวิวัฒนาการใหม่ๆในช่วงหลังๆเนี่ยวัสดุก่อสร้างเขามีพัฒนาการต่างๆมาเยอะ
อืม อืม อืมอืม
นะครับมันทำให้ สร้างเร็วขึ้น
อืม มีประสิทธิภาพด้วย
สิ่งที่ติถูกติเนี่ยหรือมีตำหนิต่างๆน้อยลง
เรามาลบหมด
ตอนหลังเนี่ยมันมี ทั้งไม้ลอกเปลือกมาแล้วก็คัดลายนะครับเช่นมาปูบันไดปูพื้น
อืมอืม ครับ
นะครับมีไม้เทียมที่ทนน้ำนะครับสมัยก่อนย้อนกลับไปผมทำบ้านจัดสรรใหม่ๆเมื่อ
อืม อืมอืม
40 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
คนใช้ปาเก้ ต้องปูทิ้งไว้1 เดือนแล้วค่อยมาขัด
เออ
ขัดแล้วก็ฝุ่นฟุ้งเต็มไปหมดเลย นะลงมาลงแลกเกอร์ลงอะไรต่างๆเนี่ยลงยูรีเทนเสียเวลามากเดี๋ยวนี้ปูวันเดียวเสร็จเลย
เออ เออ
นะแล้วไม่ต้องมาขัดไม่ต้องอะไรมีฝุ่นฟุ้งแล้วก็สวยงามเรียบ
อืม เรียกว่าเป็น ready made อะว่างั้นเถอะ
นะแล้วบันไดก็ไม่มีตำหนิเลยเพราะว่ามันคัดที่มีตำหนิก็คัดออก
อืมไม่มีรอยต่อ เออ เออเออเออ
นะแล้วมันก็ประหยัด
เออ
ไม้ประหยัดธรรมชาติเพราะว่าเอาเปลือกไม้เพราะว่าไม้หนาเนี่ยข้างในเนื้อไม้ที่
เออ
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
เออเออเออ
นะมันทำให้ ลดการตัดไม้ทำลายป่าแต่ผิวสวยๆมาอยู่ข้างบนมันก็เห็นเหมือนเดิมนะมัน
เออ
มีอะไรต่างๆตั้งเยอะ
เรียกว่าเป็น high technology เอาเข้ามา
มีกระเบื้องแผ่นใหญ่รอยต่อน้อยลง
implement นะ อืม
มันมี วิธีต่างๆเยอะแยะ
อืม
กระเบื้องก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้มีทั้ง
อืมอืม
ลื่นทั้งมันทั้งอะไรต่างๆเราเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะ
ครับ กับเรื่องแบบไหลอ่อนอะไรก็เยอะเดี๋ยวนี้มันดูแล้วมัน
มีเยอะเลย
มีคุณค่าเยอะนะซึ่งในนี้
มีเยอะประตูหน้าต่างเดี๋ยวนี้ก็มีแบบ
ศุภาลัยก็มีประสบการณ์สูงมาก
กันเสียงกันความร้อนดีเช่นประตูหน้าต่าง
เออ
UPVC เนี่ยปุ๊บ เสียงเงียบเลย
เออ
ข้างบนเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ข้างๆสนามบินเครื่องบินขึ้นลงไม่ได้ยิน
โอ้
นะอย่างนี้เรามีโครงการที่ขอนแก่นอยู่ติดสนามบินใช้อย่างนี้ใช่
โอ้โอ้ เออ เป็น soundproof เลยเหรอ โอ้เยี่ยมเลยนะ
ใช่มันเอ้ยอ๋อเครื่องบินขึ้นแล้วลง
ไม่ต้องมาบุหลายๆชั้นนะ เออ
ไม่ได้ยิน
โอ้งี้ไป convert เป็นสตูดิโออะไรใช้ได้เลยไม่ต้องไปทำผนังเพิ่ม
แล้วมันก็เป็น insulation ที่ดีด้วยมากันความร้อนได้ดี
เออ อ่า
กว่าปกติก็คือประหยัดพลังงานด้วย
เออ
การความร้อนได้ดีก็คือประหยัดพลังทำให้ save air อย่างนี้เป็นต้น
เออ
เนี่ยมันมี
อืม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 
วิวัฒนาการใหม่ๆตั้งเยอะ เสียงก็เงียบลง
โหฟังแล้วเหมือนกับพี่ทีพมองอะไรที่ว่า holistic มองครบวงจรนะ
เรามองทุกด้านทุกพยายามทุกมิติ
มองครบวงจรทุกมิติเพราะว่าจากประสบการณ์ด้วยนะ
ครับ
40 ปีแล้วเนี่ยต้องถามว่าไม่มีอะไรไหมที่ยังนึกอยากจะ add on สำหรับโครงการศุภาลัยดีๆแบบเนี้ย ให้คนชื่นชม
มีเดี๋ยวเราก็
เออ
คอยติดตามนะครับเราจะมีใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเกาะติดสถานการณ์ของเทคโนโลยี
เออ เออ เออ
ของวัสดุก่อสร้างพวก
มีการ transfer เทคโนโลยีต่างประเทศที่เราร่วม
อะไรต่ออะไรใหม่ๆอย่างสุขภัณฑ์รุ่นหลังช่วงหลังๆน่ะมันก็มีแบบ
ที่เราไปตั้งตลาด เออ
เปิดปิด auto นะฮะฝา
เออ เออเออ
soft close เสียงไม่ดังไม่จะปุ๊บบังลงมานะแล้วก็
เออ
มีสายฉีดน้ำล้างเลิงอะไรทุกอย่างเรียบร้อยมีลมเป่าด้วย
เออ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  โอ้
ลมร้อนน้ำอุ่นอะไร
โอ้ทันสมัยได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เริ่มใช้มากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ย
เออ เรียกว่าเอาไฮเทคเข้าไปใส่หมด
แล้วก็พวก ยุคโควิดแล้วก็พวกคอนโดต่างๆเนี่ย
เออ อืม
ทางเข้าตึก ทางเข้าล็อบบี้ทางเข้าโถงลิฟต์ประตูก็จะเป็น auto หมดไม่ต้องใช้มือสัมผัสเลย
อ๋อ
นะใช้ face scan ใช้อะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้คือเทคโนโลยี
เออ อืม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  อืม
เล่าไม่หมดมันมีเยอะนี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ
เออเออ เออ
ซึ่งมีเยอะ
ที่เรียกว่าเรา
ครับ
จับทุกรายละเอียดแล้วก็มาแก้ไขจุด
ครับ ครับ ครับ
ที่คนต้องการถ้าเราพูดถึงยุคปัจจุบันหลังโควิดเนี่ย พฤติกรรมคนเปลี่ยนแล้วทำงานอยู่กับบ้าน work from home work at home อะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีเรื่องของคอนเซปต์เรื่องของ co-living co-working space เข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึง EV charger เพราะรถเรียก gear towards
ครับ
battery ละตอนนี้อ่ะ
ครับพูดถึง co-living co-working space นะ
เออ เออ
เดี๋ยวนี้ในหมู่บ้านจัดสรรต่างๆรวมทั้งคอนโดเนี่ยเราจะมีพื้นที่ที่ออกแบบเป็นอย่างนี้ไว้โดยเฉพาะเนี่ยแล้วก็ตกแต่งภายใน
ครับ ครับ
ให้นั่งสบายๆอย่างเช่นคล้ายๆที่นี่
เออ เออ
นะเป็น co-working
ครับ
co-living ด้วย
ครับ
มี ชุดที่นั่งสบายๆมีเคาน์เตอร์ที่อยู่ริมหน้าต่าง
ครับ
ทำงานแล้วก็นั่งชมวิวได้ด้วย
เออ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยคือหนุ่มสาวเนี่ยชอบชีวิตอย่างนี้
เออ เออ
แล้วมาทำงานในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ย ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆด้วย
เออ
บางทีรู้จักกันคบกันไปเป็นแฟนกันอาจจะแต่งงานกัน
เออ
<laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
เออเออ
แล้วก็
ก็เรียกว่ามี exposure ไกลขึ้นใกล้ขึ้น
ในคอนโดต่างๆก็จะมีพวก co-living อย่างโดยเฉพาะเช่น Sky Lounge
เออ
นะฮะหรือที่ล็อบบี้เราก็จะจัดบางทีเราก็มีบางมุมต่างๆตามความเหมาะสม
เออ
อยู่ข้างสวนอยู่อะไรต่างๆที่มีบรรยากาศที่ดี
ครับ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 
นะฮะเป็นทั้ง
อืม
co-working co-living
เออ
นะฮะพูดถึง EV Charger เดี๋ยวนี้โครงการใหม่ๆต่างๆเนี่ยนะ ในคอนโด
มองข้ามไม่ได้ละ
เราหลายปีที่ผ่านมาเราก็เริ่มทำ
โอ้ เออ
นะครับแล้วก็มีทั้งส่วนกลาง
เออ
พวกบ้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะ มีของตัวเองได้เพราะว่า
เออ
เขาสามารถมันไม่จำเป็นต้องชาร์จเร็ว
เออ
ในแต่ละบ้านเนี่ยคือมีที่ชาร์จ
ก็ใช้ทิ้งข้ามคืนไว้
นะครับข้ามคืนก็ได้
เออ
ไม่ต้องรีบนะครับแต่กรณีเราเดี๋ยวนี้ในหมู่บ้านใหญ่เนี่ยหน้าหมู่บ้านเราก็จะมีเป็น
ครับ อืม
เรียกว่า community mall
EV charger เป็น station เออ
แล้วเป็น EV charger station
เออ
นะฮะแม้กระทั่งในที่บ้านค่ายระยองข้างหน้าเราเป็นศูนย์การค้ามี EV charger station
ครับ อืม
ที่อะไรต่างๆหลายแห่งก็
อืมอืมอืม
มี นะครับก็เพื่อความสะดวก
เออถ้าอยู่ใน shopping mall ในโครงการก็ยิ่งเป็น
ครับพวกนี้ก็จะชาร์จเร็วหน่อย
ยิ่งมีความสุขสบายมากเออ
ก็จะชาร์จเร็วหน่อย
ใช่ไหมครับอืม
ตามบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร็วแต่ว่าอันนี้บ้านแต่ละคนมีของตัวเองได้แต่ถ้าคอนโดเนี่ยรถมันจอดข้างล่างอยู่แล้วเราก็มี
เออเออเออ
EV charger station
ครับ
อย่างที่ศุภาลัยแกรนด์ทาวเวอร์เราก็มีข้างล่างก็มีอยู่
เออ เออ
อย่างเงี้ย
ก็เรียกว่า ทันสมัยเกาะติดเหตุการณ์ที่
ครับ
ทันสมัยร่วมสมัยตลอด
ครับ แล้วมันจะ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับ
ในอีก 2-3 ปี 4-5 ปีจากนี้ไปจะยิ่ง
ก็เรียกว่าเราปฏิเสธความรุดหน้าของเทคโนโลยีไม่ได้ละเราก็ต้องอยู่กับมันได้
เห็นชัด ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ เชื่อไหม ผมว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยผมคือ ฟังท่านประทีปเพลินไปกับ วิวัฒนาการกับ innovation กับความคิดที่ ทันสมัยทันเหตุการณ์ แล้วก็พัฒนา เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งอันนี้คือคอนเซปต์ศุภาลัยที่ทำให้ครองหัวใจคนส่วนใหญ่ ลูกค้าส่วนใหญ่ไว้กับศุภาลัยได้ยาวนานแสนนานครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านประทีปตั้งมติธรรมเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณตังนะครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ศุภาลัย maintain ความเชื่อมั่นแล้วก็ดูแล
ครับ
ผู้เอาใส่ใจผู้บริโภค ลูกค้านั้นมาอย่างต่อเนื่อง และใส่ใจในทุกรายละเอียดนี่คือคอนเซปต์ความสำคัญของศุภาลัยจำกัดมหาชน วันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านประทีปตั้งมติธรรม ประธานกรรมการบริหารศุภาลัยจำกัดมหาชน ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระอาจารย์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเดือนแรกของปีแล้ว พระอาจารย์มีวิธีพัฒนาตัวเองยังไงบ้างครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดนะ
ครับ
ก็คือฝึกตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตไง
ครับ
ลูกดูสิตอนนี้เราอยู่ตรงไหนล่ะ
โอ้ร้านหนังสือครับเนี่ย
ใช่ร้านหนังสือนี่เป็นที่ที่พระอาจารย์นะโปรดปรานที่สุด
ครับ
ถ้าใช้ภาษาพระนะ สำหรับพระอาจารย์นะร้านหนังสือเป็นสุคติ
อืม
แปลว่าที่ชอบที่ชอบของพระอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเมื่อเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม
ครับ
เราย่นย่อเวลาที่เราจะต้องใช้ในชีวิตไปไม่รู้กี่สิบปีนะเพราะหนังสือเล่มหนึ่งบางทีนักเขียนนะเขาเอาทั้งชีวิตไปทดลองมาไปทุ่มเทมา
อืม ครับ
และเอามาแบ่งปันให้คนรุ่นหลังฟัง
ครับ
อย่างสตีฟ จ็อบส์ต้องใช้เวลากว่า30 ปี
ครับ
กว่าจะตกผลึกมาเป็นอัตชีวประวัติของเขาหนึ่งเล่ม
ครับ
เราไม่ต้องใช้30 ปีแต่เราเอาเวลาของเราช่วงสั้นๆนะ
อืม
มาอ่านหนังสือของเขาแค่600หน้าแต่เราได้รู้เลยว่าเขาพลาดตรงไหน
ครับ
เขามีจุดเด่นจุดเน้นจุดแข็งอยู่ตรงไหน
ครับ
เรียนรู้จากเขาแล้วเอาปัญญาของเขามาพัฒนาตัวเราฉะนั้นการอ่านหนังสือคือวิธีที่ลัดที่สุด
อืม
สั้นที่สุดที่จะพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุด
ครับ
นึกถึงคำของ นักลงทุนคนหนึ่ง
ครับ
วอร์เรน บัฟเฟตต์รู้จักไหม
รู้จักครับ
เขาเคยมีคำคมเกี่ยวกับการอ่าน
ครับ
นึกออกไหม ถ้ายังนึกไม่ทันจะตอบให้
ครับ
เขาบอกว่าจงเข้านอน
อืม
ให้ฉลาดกว่าตอนที่คุณตื่นนอน
ครับอืม
เห็นไหม
ครับ
เพราะว่าเขาอ่านหนังสืออ่านเอกสารวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า500หน้า
อืม
ผลลัพธ์ก็คือเขาเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในโลกเลย
ครับ
ไม่มีใครทำลายสถิติของเขาได้
อืม
เขาบอกว่าทุกวันผมจะอ่านหนังสือแล้วพอผมเข้านอนผมก็ฉลาดกว่าตอนที่ผมตื่นมาแล้ว
ครับ
ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้แล้วก็คุณก็จะสำเร็จ
ครับ
อย่างแน่นอน
อืม